โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ ในรอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทุกคนอยากเล่น มังกรว่ะ นะ ผมอยากทำมังกรหลายๆสายนะ มังกรทอง มังกรเขียว มังกรพิษ อะไรอย่างเงี้ยนะ มังกรไม้ทำไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มังกร กระสุนวงจักรนี่น่าสนใจนะ แล้วก็มังกร เทพพริบตานะ มังกรแห่งแสงพวกนี้นะ ได้หมดเลย มันเล่นได้หลากสายดีนะ รอบนี้มีอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มี HP ไม่มี Healing ผมอยากเล่นมังกร เดี๋ยวผมไปหามังกรดูนะทุกคน ไม่มาว่ะ Venom Dragon สายตีไว อยากเล่นมังกร ได้แล้วเว้ย มา ไม่มี heal โอเค มังกรพิษหรือมังกรม่วง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อยากเล่นมังกรนะ ก็ขอแหกกฎในการที่จะไม่ใช้ tarot card นิดนึงก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามังกรตรงนี้มันเล่นง่ายผมชอบนะทุกคน พวก refresh ไม่จำเป็น พวกแบนก็ไม่จำเป็นเงินไม่เอาครับผม กริมัว โอเค น่าสนใจแล้วสิ ถ้าเล่นสายกริมัว เพราะมันจะช่วยเพิ่มเลือดให้ผมได้เรื่อยๆด้วย จัดมา รอบนี้มี ulti มังกรสายทำลายล้างดีไหมวะเนี่ย สาย ulti ดีไหม เลือดกับโล่ เลือดกับโล่ เดี๋ยวไปเลือดก่อนนะ หรือว่ามังกร ulti ดีวะเนี่ย มันจะมีตัวเร่ง ulti ไหมอะ ค่าหลบของมันง่อยมากเลยนะฮะ มังกรสาย cri มังกรสาย โอเค ตัดสินใจแล้ว ผมจะเล่นมังกรสาย วูนก็แล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวกะจะเล่นมังกรม่วงนี่แหละนะ เดี๋ยวจะไป HP กับวูนเท่านั้นนะฮะ ถ้าไม่มี skill HP หรือ skill ในสาย branch ของวูน ผมก็จะ random ให้หมดไปเลยนะ ยังไงมันก็ได้ Max HP อยู่แล้ว รอบนี้ไม่มี Healing ด้วยทุกคน ฉะนั้น ผมจะเล่นสายเลือดเยอะๆ แล้วก็ยืนนานๆ เพื่อที่จะแปะวูน เพื่อที่จะเอาความได้เปรียบของการที่ผมเลือดเยอะ มาใช้ประโยชน์นะฮะ โอเค อัญมณีเลือดใช้ไปเลยลูกนะฮะ เจ้าเห็ดพิษนี้บอกตรงๆเลยว่า เก่งนะ แต่ ความเก่งของคุณมันจะต้องมีสปิริตอยู่ในสนามด้วยนะ มันถึงจะสามารถทำ damage จากพิษระเบิดได้แรงขึ้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะทำลายเลือด 4% จาก Max HP ของศัตรูที่มีอะไรพวกเนี้ยนะ เดี๋ยวผมจะไปเลือด แล้วก็ไปวูนรัวๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่มี random ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวยังไง talent ของมันก็จะให้ Max HP มา 20 อยู่แล้วนะ รอบนี้ น่าจะเกมไวกันทุกคนป่ะโอเค ไอ้ป้าแสงจันทร์มึงมาอีกแล้วรอบไหนที่ว่า ไม่มีสาย Healing Brunch แล้วมีคนเล่นป้าแสงจันทร์นี่ผมนี่ ยังไม่เคยเจอเขาติด top 4เลยนะทุกคนนะคือผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะเล่นยังไงนะ เขาขูดเลือดไปได้เขาได้ Max HP ไปเพิ่มแต่เขาไม่มีที่ heal เพิ่มแล้วเข้าใจไหมฮะ เลือดครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็HP Charge ตรงนี้เป็นโล่กับวูนเอาวูนครับผม ส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรที่ผมสามารถทำได้เอา random นะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอา random นะได้ shield control มาทุกคน แต่ว่ามังกรไม้ฮาชิรามะผมเล่นไปแล้วนะเก่งด้วยโคตรเก่งเลยด้วยนะ เพื่อนๆก็ลองไปดูก็แล้วกันนะฮะเก่งนะผมพูดแค่นี้แหละ ตัวมังกรเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตั้งแต่มันเข้าเกมมาผมรู้สึกว่าผมเล่นง่ายมากเลยเพราะว่าการ random skill มันก็ทำให้มันได้ สิทธิประโยชน์นะฮะก็คือเจ้า Max HP ใน skill ที่มันไม่ซ้ำกันนั่นเองนะฉะนั้นผมชอบเล่นตัวที่มันถอดสมองอยู่แล้วนะ เหมือนกับพวกกอบลินพวกเนี้ยนะ แล้วก็มังกรมันก็มีเอฟเฟกต์พิเศษ คือเหมือนกับข้อได้เปรียบอะกับการที่ว่าถ้ามันไป late game level เยอะขึ้น มันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นจากท่าไม้ตายพวกนี้นะ เลเวลของเรากับอีกฝั่งหนึ่งคูณ 20 ก็ถ้าเลเวล 20 กันทั้งคู่ ก็เท่ากับ 40 คูณ 20 ก็เท่ากับ 800 บวก 200 ก็ damage 1,000 อ่ะ ง่ายๆอ่ะ แค่นั้นแหละ จากปกติที่ส่วนใหญ่ไม้ตายมันจะไม่ได้ boost damage ได้เยอะขนาดนี้นะ ไอ้นี่ผมจะเอา HP Poison นะ เพราะว่า max เลือดของมันอ่ะเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ แต่ถามว่าอะไรดีกว่ากับ talent ของคุณคนแคระที่ว่าทุกๆ turn จะได้เลือด 25 กูบอกตรงๆเลยนะ ทุกๆเกมที่มีการสุ่มตัวละครใหม่หรือว่ามีการ generate ตัวละครตัวใหม่ขึ้นมา ตัวละครใหม่ๆที่เข้ามามันจะเก่งกว่าตัวเก่าเสมอ นะ เหตุผลก็ง่ายๆครับผมไม่งั้นมันก็ขายไม่ออกสิฮะใช่ไหมมันก็ง่ายๆมัน คุณหำหดๆไอ้เหี้ยคุ้นๆนะฮะคนนี้ top rank อยู่นะผมจำได้นะ เลือดผม ก็ดูทรงจะลดไปประมาณนึงแต่ว่าเติมไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าสายที่ผมเล่นมันจะยังไม่มี damage นะจนกว่ามันจะขึ้นพวก อะไรอ่ะจนกว่ามันจะขึ้นไอ้อันนั้นอ่ะHP Wound จนกว่ามันจะมีพวกสถานะอะไรมาประมาณนึงมันถึงจะเริ่มมี damage กับเขาบ้างนะฮะ อย่างเช่นว่าฝั่งเนี้ยก็ต้องเป็นพวก Time Curse มันถึงจะมี Damage ไอ้นี่ต้องมี HP Strike มันถึงจะมี Damage อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นการที่เลือดผมจะไหลทะลักเป็นน้ำก็เอาหาของเติมเลือดไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ในที่สุดกริมัวก็ทำงานแล้วทุกคน ได้มาแล้ว1 skill <laughs> ไอ้เยี่ยม ได้มาแล้ว skill แรก เดี๋ยวผมจะยืนถึกๆ แล้วก็ใช้ Time Curse อัดพวกคุณนะฮะ พวก Pre Battle Wound ผมจะพยายามไม่เอานะทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นจบภายใน 5 วิแรกอยู่แล้วนะฮะ ulti เท่าไหร่เมื่อกี้ 300 กว่าๆ โอเค เจ้า Dragon Overlord ยิ่ง late game ก็ยิ่งเก่ง ulti มันยิ่งแรงขึ้น เลือดก็ยิ่งเยอะขึ้นนะฮะ ไม่อยากเอาตัวนี้เลยนะ เพราะว่าค่าหลบหลีกของผม 12 ครับผม แต่ว่าอย่างน้อยๆต้องเอาไว้อันหนึ่งนะฮะ ต้องเอาไว้อย่างน้อยๆ 1 อัน เพราะว่า มันจะได้ Talent Unique Skill นั่นเองนะฮะ มาตรงนี้ไอ Shield Strike นี่ผมว่าผมพอละ Random ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้เอา HP Robustness ครับผม ยิ่งเลือดเหลือน้อยทุกๆเลือด 400 ที่เสียไป Damage จะเพิ่มขึ้น 1% นะ เลือดผมตอนนี้ 2,000 แล้ว เท่าตัวแล้ว ได้เลือดมาจาก Talent 300 300 นี่เพื่อนๆอย่าคิดว่ากระจอกนะ ผมพูดตรงๆเลยนะ โคตรเยอะเลย เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะ เนี่ยถ้าผมไม่มี max เลือดตรงเนี้ย จาก Talent มันนะผมแพ้ไปแล้วนะ เพราะว่าจะดูเฉพาะ max เลือด 300 ตรงนี้ก็ไม่ได้นะฮะ มันเป็นอีกหลายๆองค์ประกอบรวมกันอะ เอา wound มานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น HP Shield ครับผม เพราะว่ายิ่งผมมีเลือดเยอะ damage ผมยิ่งเพิ่มตอนเลือดลด เห็นไหมฮะ ผมมีการแปะสถานะที่ไวขึ้น สปิริตของผมตัวอ้วนขึ้น เนี่ยมันอิงหลายอย่างทุกคน มันอิงหลายอย่างนะฮะ มีเติมเลือดแล้ว มีเพิ่ม skill เติมเงินแล้ว ต่อไปก็น่าจะเอาตังค์นะ เพราะว่าตอนนี้ผมยัง หัวแถวอยู่เลยว่ะ คุณป้าแสงจันทร์เล่นสาย ulti ยังไงป้า คือบอกตรงๆเลยผมไม่กลัวป้าเลยนะฮะ เพราะว่ารอบนี้ไม่มี healing ผมว่าป้านี่แหละจะแตกคนแรกนะ ผมเชื่อผม เรียบร้อย 385 damage แน่ถ้าเขามี heal อ่ะ มันจะมีของมาช่วยในการ healing เพิ่มแล้วผมก็จะแพ้นะฮะ แต่เขาไม่มีไง random 1ครั้ง เอาเลือดครับผม random อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เอาขโมยเลือดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเลือดอีก โอเค รอบหน้าผมก็จะเอาเลือดนะฮะ แล้วก็ผมจะเอาเป็น Magic Defense นะฮะ เฮ้ย หรือเอา Damage มาก่อนดีวะทุกคน HP Strike อย่างเงี้ย มีคนเล่นหลบป่ะ มีคนเล่นหลบ1คน ที่เหลือตีตีตีหมดเลย เดี๋ยวผมเอา HP Strike ดีกว่า ดีเปล่าวะ ผมกลัวมันไม่แรงนะ เพราะว่าเลเวล1มันก็แค่ 1.5% ของ Max HP เนาะ แล้วก็ Time Curse อะไรผมก็ยังไม่มีอ่ะ ตรงนี้ผมน่าจะแพ้เพราะว่า Spirit ของเขายังไม่ตาย ฉะนั้นพิษของเขาจะ damage สูงมาก แบบนี้เรียบร้อย เห็นไหมฮะ damage พิษ 1,500 HP Shield นะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Magic Defense นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรที่ผมต้องการ Random ครับผม Time Curse มาแล้ว so good กริมัวทำงานอีกแล้วหรือได้อะไรมา ได้ Wound Control มา โอเค ได้ ไหนๆผมก็จะไปสายมังกรม่วงแล้วใช่ไหมฮะ โอเค แล้วทำไมพวกคุณจะแตกกันไวกันวะเนี่ย อ๋อ กินเลือดกัน อัญมณีเลือดกัน เนี่ย คนเนี้ยมีแนวโน้มจะตายแล้วเนี่ย โอ้ แต่ว่าชนะอยู่นะ เขาชนะจนขโมย skill มาได้แล้ว2 skill นะฮะ แต่ว่าเลือดของคุณเหลือแค่2แล้วนะ โอ้ แค่ ulti ของเขายังไม่น่ากลัวนะ ตราบเท่าที่ค่า wound ของผม มันไม่ได้ขึ้นเกิน 300-400 นะ เพราะว่ามันจะคูณเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับผม ไอ้นี่ได้เงิน ไอ้นี่ได้เงิน ผมต้องการเงินแล้วล่ะตอนนี้ ฮิวผมมีแล้ว ผมต้องการเงินเอาเงินมานะฮะ ทุกครั้งที่เจอ skill rare สูงสุด 1,400 โอเค ไอเวนเอ้ย โดน nerf ละ ปกติมันจะ unlimit นะฮะ รอบนี้มันระบุแล้วว่า ไอเทมชิ้นนี้จะทำงานได้สูงสุดไม่เกินการเจอ rare item 70 ครั้ง ใช่ไหมผมคูณถูกว่า 70 คูณ 20 1,400 โอเค ถูกต้อง ไม่งั้นเดี๋ยวพวกคุณจะเก่งเกินเนี่ยมันพูดแค่นี้แหละนะฮะ Magic Defense จัดมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น HP Share ตรงนี้นะฮะ อยากได้ Time Curse อีกรอบนึง แต่เดี๋ยวแล้วแต่ดวงก็แล้วกันนะ มังกรม่วงครับผม จริงๆ เล่นสายนี้ยากด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มี Healing นะ แต่ผมจะเล่นให้ดู ผมเคยเจอคนที่เล่นสาย Time Curse Level Max โดยที่ไม่มี Healing มาละ โคตรเก่งนะ แต่ว่ากว่าจะเก่งก็ต้องโคตร late game เหมือนกันนะ ต้องโคตร late game เหมือนกัน โอเค ยังไง เจอคุณพี่คนนี้ยังไง โอ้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 เขาตีหนักทุกคนผมน่าจะไม่รอดเรียบร้อยวายชน Damage 6 ของเขา 20 คูณกับ 5 เขาจะได้เงินไป100แต่นี่ผมเสียผมสนใจตรงนี้เขาจะได้เงินเขาจะได้ skill ไปหรือเปล่าจากผมนะฮะ ถ้าเกิดเขาได้ skill Time Curse อะไรพวกนี้ไปผมอิจฉาเขาเล็กน้อยนะ ได้ปะเมื่อกี้เขามี 2 ตอนนี้เป็น 3 ไอ้เหี้ยเอ้ยได้ skill อะไรไปก็ไม่รู้นะฮะ ตรงนี้เอาเป็นTime Curse นะฮะ ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้เอาเป็น random ครับผม ตรงนี้เป็น wound เอา wound มา ตรงนี้ไม่มี HP กับ wound random นะแล้วก็ตรงนี้ wound เอา wound มานะ โอเคได้ wound มาประมาณนึงจะได้ขึ้น3ดาวผมจะได้มีโอกาสที่จะเจอ ฟ้าผ่า นะฮะ จะได้เรียกเป็นมังกรซูซาโนะอัศนีม่วงของซาสึเกะไปแล้วนะฮะ ส่วนเลือดของผมไม่กลัวเลยนะ เพราะว่าคุณหามหดๆยังไงเล่นสาย dodge คุณเจอ Time Curse แบบนี้คุณก็งานหยาบเล็กน้อยนะฮะผมว่าผมชนะนะ เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ Time Curse มันก็ยิ่งติดหนักขึ้น ใช่ไหมเลือดเหลือ12ไอเวนเอ้ยเกือบแตกแต่ damage ของผมมากกว่าเขาจริงๆนะ ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ Random ไป Energy Regen นะ Random อีก ตรงนี้ HP Poison นะฮะ Random ไป Energy Cost โอเคPersistent Wound 1 อันนะแล้วก็เอาเป็น HP Strike ครับผม แค่นี้ผมก็จะมี Damage มาบ้างแล้วนะฮะกริมัวทำงานไป3 skill ไอ้บ้าเอ้ยน้อยมาก คุณคามิซาโต้ใครวะ คุณคามิซาโต คุณป้าแสงจันทร์ Fearless Combo ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าเขาเล่นอะไรนะฮะกะจะเล่นคุณป้าสายตีประมาณนี้ใช่ไหมHP Strike ผมเริ่มลงมาแล้ว ทีละประมาณ damage เท่าไหร่วะมองไม่ทันนะ โอเค ผมจะชนะหรือเปล่า นิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลือดเหลือต่ำกว่า12ผมจะฮิวขึ้นมา2ผมยังไหวนะฮะ ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ random ไปตรงนี้เอาเป็นHP charge นะฮะ ตรงนี้ random ครับผม ตรงนี้เอา HP share เนาะ ตรงนี้เอา random อีกครั้งหนึ่ง โอเค ได้ HP boost มาถือว่าโอเคตอนนี้เลือดผมแตะ 4,000 แล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสาย wound กับ HP ให้มันขึ้น4ดาวเพราะผมต้องการ damage นี่เอาตรงๆนะทุกคนตัวผมยังไม่มี damage เลยนะ ผมแค่ยืนถึกๆเพื่อที่จะแปะ debuff เล็กน้อยตอด HP ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะฮะ นี่ผมยังไม่มี damage นะผมพูดตรงๆเลยนะ โอเคเจอคุณพี่แพะยังไง เขามี Shield Strike ว่ะ แต่ว่าเลือดของผมเยอะกว่าเขายังไงผมน่าจะสู้ได้หรือเปล่า ดูทรงจะสู้ไหวครับผม ไหวปะ โอเค good น่าจะเป็นเพราะ Time Curse ของผมล่อไป1,000นะฮะ Wound Attack แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Random 1 ครั้งนะฮะ มีคนเล่นสาย ulti ไหมไม่มีเอา Random อีก แล้วก็ Wound Dodge แม่งเอ้ยค่า Dodge 18 ไม่เป็นไร เอามา ผมต้องเอา Wound ไว้บ้างนะฮะ แล้วก็ Random อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ได้ HP Wound น่าจะเป็นเลเวลเกือบเกือบ Max โอเค good ไอ้นี่ลดพิษ ไอ้นี่ทุกๆ Damage ที่ไม่มีการติดพิษมีโอกาส 30% ที่จะแปะพิษมาแทนพวก HP Strike พวกนี้อะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เจอคุณป้าแสงจันทร์มี Fearless Combo ยังไงมาโชว์ให้ดูหน่อยซิว่าสิ่งที่คุณตอบโจทย์มามันถูกต้อง ผมอยากรู้ว่าผมคิดผิด ไอ้เวรเอ้ย เละ มึงตีกู 39 ทีแล้วยังไง damage ประมาณ 2,000 แล้วยังไง <laughs> แม่งเข้าไม่ถึงจริงๆว่ะ ไอ้นี่คือแกมี Fearless Combo ไงทุกคน แล้วผมก็งงว่าอะไรวะเนี่ย นะ เรียบร้อย ไส้แตก ไอ้นี่ก็คือความรู้เลยนะฮะ กับการที่ว่าเพื่อนๆจะมาเดินสายนี้ รอบไหนที่ไม่มี healing อย่าเลือกป้าแสงจันทร์นะทุกคน ผมเลือกมาแล้ว แล้วก็จุกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ HP Wound ครับผม ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ Random จ้ะ โอเค ไอ้ Pre Battle Shield ถามว่าดีไหมจริงๆดี เดี๋ยวผมจะเอานะฮะ เพราะว่าเจ้า Pre Battle Shield ในรอบที่มันไม่มี Healing มันได้ใช้ มันคือเลือด 75 เป็นอย่างน้อยนะ มันได้ใช้แน่นอนนะฮะ ปางตายกันหมดแล้วนะฮะ คนนี้จะแตกแล้ว Astral Mage ยังไม่มีไอ้นั่นเลย เอาเจอผมด้วย มึงแตกแน่ ยังไม่มี Intensive ผมสู้ได้ เพื่อนๆคอยดูนะ ผมสู้ได้ ผมมั่นใจว่าผมชนะว่าแล้วเห็นไหม เขาไม่มี wound การแปะหนักๆ มีแต่ ulti อันนี้ดีนะฮะ Energy Ultimate แต่ต้องมี Intensive ต้องปล่อย ulti ให้ได้ก่อน1ครั้งมันถึงจะมีประสิทธิผลสูงสุดนะฮะ ซึ่งเขายังปล่อยไม่ได้เลย เขาปล่อยออกดอกเดียวเห็นปะ Pre Battle Wound นะ ตรงนี้ไม่มีของที่อยากได้ Random ไป ตรงนี้ Random อีกครับ Wound เอา Wound มา Wound เอา Wound มาฮะ โอเค แม่งได้เงินมา 180 จะแตกหมดแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้ที่ผมแพ้มีตัวเดียวใช่ป่ะ คือเจ้าตัวนี้ใช่ไหม โอ้ เขายังมีเจ้า Heaven Base มาด้วยนะฮะ อันนี้ก็กินเงินเต็มที่หมดแล้ว Dead Beauty Spirit Marble Call Card โอ้โห มีหมดเลย แต่ยังไม่มี Spirit พิษ ทำไมไม่ทำนะ ผมน่าจะเจอเขานะ คุณพี่เห็ดพิษ เอ้าคุณหามโหดๆมายังไง คุณสู้ผมได้หรือเปล่านะ รอบนี้มาดูกันนะฮะ เลือดเขามากกว่าผมประมาณ1,000นะฮะ เรียบร้อย สปิริตของผม แตกไปแล้ว ของเขายังไง ไส้ผมแตกเรียบร้อย เจ้าเห็ดพิษก็ใช้ได้เลยนะฮะ random ไป1ครั้ง ตรงนี้ไม่มีของที่อยากได้ random อีกครับ Dodge Boost ผมต้องการแปะไว้นะฮะ แล้วก็ลด damage จากพิษผมต้องการ เพราะว่าผมกำลังจะเจอคุณพี่เห็ดพิษนะ ตรงนี้ random ครับผม ตรงนี้ random อีกครั้งหนึ่งโอเค อีกครั้งหนึ่งฮะ Time Curse ต้องเอามา max เลือด max เลือดผมก็ต้องเอาว่ะ มันต้องเอาอ่ะ โอเค Pre Battle Wound มันต้องเอาแล้วทุกคนต้องยังไงก็ต้องเอาอ่ะ Dodge Boost Dodge Boost กูต้องเอา Pre Battle Shield ก็ต้องเอาเอาแล้วว่า ผมไม่มีดอกเบี้ย50 บาทแล้วนะฮะ แต่ว่าอย่าไปเก็บมาเลยนะ late game แล้วนะฮะ Dead Beauty โอเค ไม่เป็นไร ผมโดนไป7เลือดเหลือ3โอเค ฝั่งนู้นเขากำลังจะแตกกันเองแล้ว เพราะว่า damage เขา5กับ5นะฮะ ขอให้คุณหำโหดๆแพ้เพราะเมื่อกี้ผมแพ้คุณ โอเค เยี่ยม ฉะนั้นผมมีโอกาสที่จะชนะคุณพี่แพะนะฮะ Pre Battle Shield 1 อัน ผมขอ refresh จนกว่าจะเจอสาย wound Endless Thunder coming so good นะฮะ กูดครับผม มังกรอัศนีว่ะ แล้วก็เมื่อกี้คุณมี healing damage ใช่ไหม เอา wound immune ไปกิน โอเค ใส่สุดของผมแล้ว และผมมั่นใจด้วยว่าตอนนี้ผมน่าจะสู้พวกคุณได้แล้ว เพราะผมมี damage แรกแล้ว ที่เรียกว่า damage ได้บ้างนะฮะ IHP Strike ขอร้องอย่าเรียกมันว่า damage เลยได้ไหมนะฮะ นี่คือ damage แรกของผม รอบที่ 18 เพิ่งจะมา ผมสู้ได้มา ผมชนะ เผลอๆชนะหมดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ผมสู้ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปล้างแค้นคุณเห็ดพิษ ผมสู้ได้รอบนี้คอยดูนะฮะ เลือดเหลือ7 ผมจะเจอเห็ด damage 7 โอเคมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ulti ได้ของไม่เอา เอา random 1ครั้งนะฮะ แล้วก็เอาสายเลือดเยอะๆ เอาเลือดมาอีก Magic Defense จัดมา โอเค เน้นโคตรถึก มังกร อัศนีม่วงนะฮะ เน้นยืนยื้อนานๆเลือดของผมตอนนี้ประมาณ 4,500 เนาะ ไอ้นี่ถ้าเกิดผมมีอีกหนึ่งชีวิตผมจะ perfect มากๆ แต่ว่ามันต้องชี้ชะตากันแล้วว่ะรอบนี้ ตัดสินกันทั้งหมดมาดูกันนะฮะ ผมว่าผมสู้ได้ เพราะว่า damage ของผมเพิ่งจะมาแล้ว นะ damage ผมมาแล้ว ผมต้องสู้ได้ โอ้นิดเดียวครับผม นิดเดียวนะฮะ ก็แกก็กวาดเรียบไปเลย แตกกันหมด เรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเขายังมีสปิริตอยู่ในสนาม damage จากพิษของเขาจะแรงกว่าปกติทุกๆ ครั้งที่ทำ damage ประมาณ 4% จาก Max HP นะมันเป็นtalent ของมันอยู่แล้วนะฮะ โอเค ไปเจอกันทุกคน บ๊ายบาย วู้ฮู้นะ มังกรอัศนีม่วงนะ เพิ่งจะมาตอนรอบที่ 18 แล้วก็จบเกมในรอบที่ 19 ไอ้บ้าเอ้ย